พาไปที่ชุมชนล่ามช้างอยู่กลางเมืองเชียงใหม่นะครับนี่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมธุรกิจด้านการท่องเที่ยวทั้งโรงแรมเกสต์เฮาส์บริษัททัวร์แล้วก็ยังมีผู้ประกอบการรายย่อยอีกมากมายครับแต่ว่าการฟื้นตัวที่ค่อนข้างช้าประกอบกับค่าครองชีพในปัจจุบันก็ทำให้รายรับของผู้ประกอบการมันไม่สมดุลกับรายจ่ายอย่างเช่นกรณีของผู้หญิงคนนี้ครับ
ประนอมริบแจ่มเจ้าของร้านซักรีดชุมชนล่ามช้างในตัวเมืองเชียงใหม่ เร่งมือซักผ้าส่งลูกค้าชาวไทยและต่างชาติ ประนอมตั้งร้านซักรีดมากว่า ยี่สิบห้า ปี เธอเคยผ่านช่วงชีวิตที่ดี มีรายได้เดือนละหลายหมื่นบาท ก่อนที่โควิด สิบเก้า จะทำให้รายได้เป็นศูนย์ ล่าสุดหลังการเปิดประเทศ โรงแรมที่พักกลับมาเปิดให้บริการ งานจ้างซักรีดจึงเริ่มกลับมาแต่ก็เพียงครึ่งเดียวของรายได้เดิม ขณะที่ค่าครองชีพกลับสูงกว่าในอดีตมาก
ยังยังไม่ปกตินะคะ เพราะว่าทุกอย่างแพงมาก มันไม่เหมือนเดิมก็คือของทุกอย่างจะขึ้นราคาปรับราคาขึ้น แต่เรายังใช้ราคาเดิมอยู่ค่ะค่ะ
ทำไมเราไม่ขึ้นราคาค่าซักผ้า
ก็ต้องค่อยๆทยอยขึ้นนะคะทยอยขึ้นอย่างละนิดละหน่อยค่ะเออถ้าขึ้นกับต่างชาตินี่ไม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 ่มีปัญหา แต่คนไทยนี่ยังราคาเดิมอยู่ค่ะ ยังปกติอยู่
ไม่ต่างจากเกสต์เฮาส์ที่ดัดแปลงจากบ้านอายุกว่า หกสิบห้า ปีหลังนี้ ก็กลับมาให้บริการได้เพียง สี่ เดือน โดยปรับลดราคาจากคืนละ สามร้อย บาท ก่อนโควิด สิบเก้า เหลือเพียงคืนละ สองร้อยห้าสิบ บาท
หลังจากนี้จะดีขึ้นไหม
น่าจะดีนะฮะเพราะว่าผมดูแนวโน้มแขกก็เริ่มมาเยอะนะฮะก็เริ่มมีคนมาเช่าจักรยาน มีคนมาถามห้องช่วงนี้นะฮะก็ช่วงอีกสามสี่วันก็มาจองสามสี่ห้องผมว่าน่าจะดีขึ้นครับ
ส่วนใหญ่เป็นประเทศอะไรครับ
เออส่วนมากจะเป็นฝรั่งเศสฮะแล้วก็มีพวกยุโรป
ชุมชนล่ามช้างเป็นย่านที่พักยอดนิยมของนักท่องเที่ยว ประชากรเกือบ หนึ่งพัน คนจึงมีอาชีพธุรกิจบริการ และพยายามกระตุ้นการจับจ่ายด้วยการจัดถนนคนเดินเพื่อกระจายรายได้แก่ชาวบ้าน
แล้วก็เฮาก็อยากจะโปรโมตเรื่องอันกาดกองเก่าของเฮาให้มีการพัฒนาแล้วก็ให้มีคนมาค้าขายนักขึ้นเจ้า เนื่องจากว่านักท่องเที่ยวเริ่มนักขึ้น ตอนนี้มันกาดของเฮามันแม่ค้าน้อยลง เนื่องจากว่าช่วงโควิด แล้วก็เป็นช่วงหน้าฝนเจ้า ที่ทำให้ฝนน้อยไปเบาบางไปหน่อยหนึ่ง แต่ก็ยังมีขายตลอดทุกๆวันศุกร์เจ้า
นักวิชาการศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและพยากรณ์ทางการเกษตร มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ชี้ว่าถือเป็นความท้าทายของผู้ประกอบการในการปรับตัวรับการเปิดประเทศ เพราะนักท่องเที่ยวปัจจุบันหันมาใส่ใจสุขภาพ พึ่งพาเทคโนโลยีมากขึ้น ขณะที่ภาครัฐควรเร่งออกมาตรการสร้างความเชื่อมั่นเพิ่มเติม
ภาพรวมนะฮะในเรื่องของด้านสาธารณสุขนะครับให้เกิดความเชื่อมั่นครับให้เกิดความเชื่อมั่นเช่นมีการ ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเนี่ยเข็มกระตุ้นเนี่ยครับอย่างทั่วถึงนะเพราะนั้นชาวต่างชาติที่จะมาเนี่ยก็จะเกิดความเชื่อมั่นนะทั้งประชาชนคนไทยทั้งผู้ประกอบการเองเนี่ยก็มีสัดส่วนการได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นเนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นนะครับบวกกับในเรื่องของการเปิดสายการบินให้มากขึ้น
นักวิชาการยังแสดงความห่วงใยการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายจากร้อยละ ศูนย์จุดห้าศูนย์ เป็นร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่อปี ซึ่งทำให้ภาคธุรกิจกู้เงินน้อยลง เงินหมุนเวียนในระบบรวมทั้งภาวะเงินเฟ้อลดต่ำลง แต่กระทบให้ภาคธุรกิจมีภาระต้นทุนดอกเบี้ยเงินกู้สูงขึ้น และอาจกระทบต่อการจ้างงาน รวมทั้งห่วงโซ่ธุรกิจอื่นๆได้ พยุงศักดิ์ศรีวิชัย ThaiPBS รายงาน